ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะ ลุงแปงเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมก่อนเพิ่นสิฝันเพิ่นก็ได้ลงไปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนกลางเว้นเพิ่นก็ได้ลงไปหน้าค่ะ ตกแลงมาเพิ่นก็มานอนฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผีเนาะค่ะผีเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ ก็เพิ่นนั่งอยู่เนาะค่ะลุงแปงนี่ก็ได้ เห็นไก่ค่ะ ไก่เอาไก่ไปฝากเนาะค่ะ เอาไปฝาก ผีค่ะ เอาไปแล้ว เอาไปปล่อยแล้ว มันก็บินกลับมาเนาะค่ะ เอาไปฝากไว้ยามใด ลุงแปงย่างไปย่างมามันก็บินกลับมาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ความฝันของลุงแปงนี่สิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เท่ากับมาติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
เออสวัสดีทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะลุง
ทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
แปงค่ะ
คุณลุงค่ะ
เออเออให้โชคให้มานทุกคนว่า
ค่ะ เป็นจังไดคุณลุงฝันเหรอบ่ค่ะ
พันมายาววันนี้ดอกพันนะ
ฝันว่าจังไดคุณลุงเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
เออ <coughs> พันอะไรอุ้มไก่ยังวะ อุ้มไก่สองตัวบัด
ค่ะ
อุ้มข้างนี่ตัวหนึ่งข้างนี่ตัวหนึ่ง
หุบทั้งสองข้างเลย
นี่เราอยู่ตรงข้างคนอยู่กลาง
อืม ค่ะ
มาเลยจะเอาไก่ไปผากน้ำมูลสองหน้าอุ้มไป
ค่ะ
อุ้มไปเอาไปปล่อยใช่ไปปล่อยไปหาเสียงเขามันก็บ่ไปไกลก็กลับมาหาเจ้าของคือเก่า เอาไปปล่อยไก่เสียงก็บ่อยู่กลับมาคือเก่าไก่นั่นก็ได้
ว่าสิไปฝากหมู่เลี้ยงค่ะ
เออผากหมูไว้มันอยู่ในบ้านบ่จะอยู่บ้านมันอยู่ท้องหน้าตัวว่า
ค่ะ
ไปปล่อยกับบินกลับมาคือเก่า
บินกลับมาเฮือนคือเก่า
กลับมาหาคนนั่นคนยืนหั่นล่ะไปปล่อยในเสียงมันก็บินมาหาข่อยคือเก่า ข่อยจะเอาไปปล่อยอีกบินมาคือเก่ามาหาแต่ข่อยน่ะไก่นั่นก็ได้ไก่สองตัวไก่ผูตัวนึง ไก่ผูขาวตัวนึงไก่ผูไก่แม่ตัวนึงนะ
ผู้แม่เนาะผู้
เออผมแม่อุ้มทั้งขางนั่นเนี่ยเนี่ยทั้งสองขางเนี่ย
ค่ะ
ก็ฟันซ้ำนี่ก็เล่นยางไปกับ กับแมวมาก็ไปต้องกลนแซะออกต้องกลนกันไว้นะ
ค่ะ
แล้วเอาไก่ไปผามันก็พาไปแมวก็ได้มามันก็ไปน้ำ เป็นปุ่มไปเลยแมวก็ได้ <laughs> ไปมวยโซ่มันละไปมดซุ่มมัน
แมวม่วนเลี้ยงไว้นี่ไปนำเบิด
เออสู้นี่ก็ไปน้ำไปจำ
ค่ะ
ความพันนั่นแต่เลยไปปล่อย
อืม
มาจะประกันมันบ่นะแต่ของเทียงคนผู้เดียวนั่งอยู่โคอยู่ผู้เดียวเทียงโมโหคนดอกก็ไปดอก เทียงโมโหคนแล้วเอาไปผากเนี่ยวะเดี๋ยวไก่ไปผาก
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคุณลุง
คนซ้ำกลางนี่ละซ้ำหาสิบกว่าปีนี่ละคือ
อืมรุ่นรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
เตะ
บ่เขาจะเป็นอยู่ดอกเป็นพีอยู่ดอกคือแต่ว่ามันโมโหเขานะนะพีเนาะ
เป็นน้องอยู่ อ๋อ ค่ะ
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 โอ้ผี
มันเทียงหน้าเนาะนี่
ฝันเห็นผี เอาสิเอาไก่ไปฝากผีเนาะ
มันทรงหน้าผม แล้วไก่ผากเขาไก่มันบ่อยากอยู่บ่
เอาไปฝากเพิ่นเบิ่งให้ชั่วคราว
เป็นหยังคือได้ไปฝากเพิ่นคุณลุง
ว่าไอ้บ้านมันก็ ว่าบ่อยากเอาไปบ้านเลยพาเขาอยู่ตรงหน้าซั่นได้เด่น
ฝากเขาเลี้ยง
หาเขาเลี้ยง
บ่ได้เอาไปให้
บ่พาไปฝากเขาไว้แน่ฝากไก่แน่ไก่มันบ่อยากอยู่ป่ะมันมาหาเจ้าของคือเก่าบินมากลับไปกลับมาอยู่หั่น
เหมือนเพิ่นบ่อยากอยู่เนาะ
ไก่มันอยากอยู่มันอยาก
ค่ะ
อยากกลับมาหาคุณลุงคือเก่า
ไปปึ๊บ ไปตกน้ำก็บินมาหาของคือเก่า
ค่ะ
เจ้าว่าคือเก่าอุ้มคือเก่าไก่นั่นก็ได้
อืม ค่ะ
พันไปแน่นี่เดี๋ยวก็มัน
ทั้งสองตัวเลยบ่คุณลุง
ทั้งสองตัวไก่ขาวกับมาหาคือเก่าไก่แม่ก็มาคือเก่าไม่อยากไปอยู่ของเขานะก็มาอุ้มไปคือเก่าล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าแม่นลุงตีตัวเลขนี่ลุงสิตีตัวใดคะ
มาก็ตีก็เก่าหาเก่าทำตัว
เก้าห้าเก้า
คอยก็หาหมดล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายมันก็หาเนาะไก่ทั้งสองขาตัวนี้ไก่นี่ก็ไก่
อืม
เก่าหาเก่านะ
เก้าห้าเก้า
เออ
ก็บ่แน่เนาะ
ก็
ค่ะ
แต่ว่าผู้ชายน้ำหกแต่ว่า
มาแน่แล้วล่ะ น้ำหาหกน่ะผู้ชายน้ำหาน้ำหกน่ะนะ
ลุง ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ลงนะไม่แต่ก็ขึ้นขึ้นหกไปสันนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเท่านี้
ค่ะเก้าห้าเก้าเก้าหกเก้าเนาะ
พันน่ะ เออเท่านั้น
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลุงแป๋งว่าผู้ชายนี่นำห้านำหกเนาะ
เออเพราะว่านั่นเสีย
แต่เพิ่นก็ว่าขึ้น
ค่ะ ขึ้นไปหน้าจั่งซี้เนาะ
แต่ว่าข่อยนั่นมันกันพันนั่นมันก็เมื่อเคยกันขึ้นไปซ้ายเป็นหกเป็นหายนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ลงบ่มี
ค่ะลงบ่มีเนาะ
มี มีแต่ขึ้นเขาบ่ขึ้นก็อยู่เลยนะ
มีแต่ขึ้น
ค่ะ
อืมค่ะ
กันบ่ขึ้นก็อยู่โตไปเลยนะออกอยู่โตไปเลยกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟันบ่ยาวแล้วก็ฟันเท่านี้นี่เลยกำลังฟันเมื่อคืนนี่เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมมาว่าฟันเนื้อฟันคืนเดียว
บัดนี้ผีเพิ่นได้เอานำบ่คุณลุงไก่ได้จับได้บายนำลุงบ่
บ่บายไก่มันหายบายมันมาอยู่นำมันว่า
โอ้ นั่งเบิ่งซื่อซื่อเพิ่นก็นั่งเฝ้า
ค่ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็นั่งอยู่โคนี่เสียงมันที่ข้าวจุมพูนที่คนปลาโตครับ
เถียงเพิ่นซื่อซื่อนี่ เพิ่นได้เว้าหยังกับลุงบ่
บ่เว้า
ไปฮอดลุงก็ว่าฝากไก่แหน่เด้อจั่งซี้บ่
ว่าไก่เด้อเพิ่นบอกคมเดียวมาจะบ่กัดบ่นะ
โอ
ไป้แล้ว มันเลย
อยู่หั้นมีหมาบ่คุณลุง
บ่มี
บ่มี
มีแต่มาไปกับเฮากับแม่เฮาไปนำเฮาเท่านั้นแหละ
ในใจลุงนั่นสิเอาไปฝากมื้อหนึงจังสิบ่ค่ะ
ได้ฝากให้เขา
หรือว่าสิฝากเถิงก็หัน
คอยว่าหันต้นเติมแล้วคือว่าสิฝากมันหังบ่อยู่
ความในใจเนาะ
เออมันหังมาของกรรมมาหาของเก่า
ว่าสิฝากล้นเติม ค่ะ
มาคือเก่ากลับมาคือเก่าไก่ก็ได้
แต่ว่าผี
ตกน้ำ
ผีตัวนั้นบ่ใส่เสื้อ
บ่นั่งอยู่โคเข้าอยู่โพนอยู่นั่งในหัวกระไดแม่นั่งเป็นเสียงเสียงในโพดในเสียงแท้แล้วโอ้โห
แต่ว่าเฒ่าเฒ่าหัวงอกเพิ่นบ่
บ่หัวงอกแต่ว่าคนในกลางๆคนนี่นะคือว่า
สี่สิบห้าสิบนี่ล่ะ
อาชีพหกสิบนี่แหละแต่ว่าคนมาทางหัวงอก
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่คุ้นหน้าคุ้นตา
คนคน บ่ฮู้แต่ขาวอ้วนนะ
อยู่ทุ่งนาบ่คุณลุง
ตรงหน้าจะตรงหน้าอยู่ไสแล้วโอ้โห
ทุ่งนานั่นก็มีโพนนำ
นี่โพนพร้อม
โอ
มันก็หกก็เพิ่นหกแน่บัดนี้
้ ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าเป็นผีนี่เป็นลักษณะแบบคนผิวขาวบ่
คนผิวขาว
โอ้
อ้วนตัวนี้
คนขาวคนอ้วน
กำลังเห็น เออกำลังเห็นนี่ล่ะ
ก็เพิ่นก็คือคนเฮานี่บ่ว่าเป็นตาย้านบ่
ว่าเป็นตาย้านนี่นั่งอยู่โจโหไปเว้ามันก็นั่งตะเหลือเมาอย่างนี้มันอยากมากัดเว้าบอกคมเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
มากัดดอกว่ะ
เอาเพิ่นสิเพิ่นสิว่าให้ฝากอยู่เพิ่นก็บ่ว่า
บ่
สิว่าเอาเมือซะก็บ่ว่า
เออจะได้จะเอาไว้ตัว เอาไว้มันก็ไปปุ้งไว้ปุ๊บก็บินกลับมา
คือโตคุณลุงเองนี่เฮ็ดจั่งใดก็สิเอาไว้หั้นล่ะ
ค่ะ
สิฝากไว้หั้นล่ะ
จะเอาไว้แต่ว่าแต่ว่าไก่บ่อยู่
แต่ว่าไก่บ่อยู่ไก่กลับ
บินมามามันก็จะเอามาโอ้มันก็
แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นเป็นผีบ่ลุงลุงบ่
ฮะ
เพิ่นเป็นผีบ่
เขาบ่ผีก็โมโหเขาเขานั่งอยู่บนหันหน้ามาอยู่แต่ว่าโมโหเขา
อืม
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะลุงเนาะอาจสิเป็นตัวกลับก็ได้
อืม
เอาไปแล้ว เอากลับมา
เขาก็มันก็หาเก่าเก่าหาถึงก็
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่านั่นก็เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะ
อืม เก่ากับหกตัวเดียวกัน
ค่ะ
จะ
ค่ะ
ต้องเลยบ่เก่าเก่าเลยบ่
ก็บ่แน่เด้คุณลุง
อืม
<laughs> เนาะ
ค่ะ
ก็ให้เพิ่นไปตัดเลนหมุนเลนเอาเนาะคุณลุงเนาะ
เออกันกันต้องก็ต้องไปเก่าเก่าไปหมดแล้วสามตัว
ค่ะ
ค่ะ
มันนี้
เก้าเก้าหรืออาจสิเป็น
ตอนนี้นะมี
หกห้าก็ได้จั่งซี้เนาะ
หกหาว่านี่แล้วหก
ก็บ่แน่ล่ะเพราะว่า
หกหาว่านี่มามัก มามักนะ
กลับเนาะจักสิกลับแนวใด
ก็ก็เก่าหาหาเก่าแล้วด้วย
ค่ะ หรืออาจสิเป็นเก้าเก้าก็ได้เนาะคุณลุงเนาะ
เออเออรัดเก่าเก่าไว้พร้อม
แต่ก็
ค่ะ
เท่านี้ละเลขมักเท่านี้สองตัวเท่านี้ของลุงนี่ละ
อืม
คือมักแรงคือเก้าเก้ากับห้าเก้านี่ล่ะ
ตัวมาแค่ก็หาเก่าแล้ว
ค่ะ
อืม
ผู้ชายมันก็หาไก่มันก็เก่าแล้วเก่าหาเก่าเนาะ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่แน่เนาะไก่สองตัวเดะ
นี่ก็เก่า ตัวนี้ก็เก่าคนก็อยู่กลางผู้ชายก็หา
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
อยู่แล้วใต้สี่ใต้หา
ค่ะ หรือว่าสิเก่าเก่าลุงมักคือกันแม่นบ่
ค่ะ
เก่าเก่ารัดไว้นั่นแล้วเก่าเก่า
ค่ะรักเก่าเก่าไว้นำ
แต่ว่าเก่าหานี่มามาอยู่แล้วเก่าหา
เก้าห้านี่มาแท้
มาแท้แล้ว
โอ้มัน
จังมันมันจะหามกันไงก็เป็นแน่นอน
เว้าง่ายๆคือลุงแปงนี่มั่นใจห้าเก้าเนาะ
หาเก่านี่
ค่ะ
ตัวอื่นมันมักหรอมักเท่านี้
ค่ะก็ฝันส่ำนี้เลยเนาะคุณลุงเนาะ
พันซ้ำนี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงแปงค่ะที่
มันกำลังเริ่มพันนะ
ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางความฝันเนาะ
คันมันอยู่นั่น คันมันอยู่นั่นปุ๊บนั่นก็จะหูนะต่อไปมันก็จะหูคัน
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
มันอยู่
ขอบคุณค่ะ
ก็เออคนมาเออมาทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะ
ขอบ
ลุงแปงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ก่อนเพิ่นสิได้ฝันเพิ่นกะได้ลงเมื่อหน้าเนาะค่ะ มาเลาะเบิ่งไห้เบิ่งหน้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตกแรงมากเพิ่นก็มาฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ฝันเกี่ยว กับเจ้าที่เจ้าทางของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ไก่ค่ะ เอาไก่ไปฝากค่ะ เอาไปฝากผีเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเอาไก่ปล่อยลงไก่กับบ่อยู่เนาะค่ะกับ กะบินกลับค่ะ เพิ่นก็เอาไปอีกก็กลับมาเพิ่นก็บ่อยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ตัวเลขของเพิ่นก็เก้าห้าเก้าค่ะเก้าห้าเก้าก็เก้าหกเก้า เพิ่นกันไว้ก็เก้าเก้าค่ะนิ่นห้าเก้าค่ะ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันมาๆนำดำรวยๆเฮงๆปังๆไปกับความฝันลุงแปงเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดเตียติดตามค่ะกะเจคำขอฝากซองค่ะ กะสิไปหาคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ